ณยอดเขาชิงสือ หน้าผาน้ำแข็งตั้งตระหง่านสูงเสียดฟ้า ทางเดินบนผาลาดชัน ระหว่างสันเขากับหน้าผามีธารน้ำแข็งกระจัดกระจายไปทั่ว ภูมิประเทศสูงชันน่าหวาดเสียวยิ่ง เมื่อเหยียบเท้าลงบนทิวน้ำแข็ง คิ้วงามงอนของเจิ้งชิงฮั่นมีหมอกอึมครึมปกคลุมอยู่ หลายปีก่อน นางกับฟู่เหมียวอี้ อาจารย์ผู้มีพระคุณ เคยมาธารน้ำแข็งบนยอดเขาชิงซือแล้ว สถานที่นี้มีผาน้ำแข็งสูงชันเสียดฟ้า และอันตรายทุกย่างก้าว จากน้ำแข็งร้าวอันมืดมิด ยังมีหิมะถล่มที่ทำให้คนตายได้อีก โดยเฉพาะทางด้านเหนือของยอดเขาชิงซือ เหตุการณ์หินร่วง หิมะถล่ม น้ำแข็งแตกล้วนเกิดขึ้นบ่อยๆ เรียกได้ว่าเป็นสถานที่ฝังร่างของผู้มาเก็บผลชางขุย เหลิงหนวอี้ในอดีตคิดไว้ว่าตนเองจะไม่มีทางมาเป็นครั้งที่สอง แต่เพื่อที่จะไม่ให้หลงจินควบคุมอีก วันนี้นางยังคงเสี่ยงอันตรายมาที่ยอดเขาชิงซืออีกครั้ง เจิ้งชิงฮั่นลงความเห็นว่า ทิ้งชีวิตไว้ที่ยอดภูเขาสูงตระหง่าน นี่จึงจะเป็นสถานที่ตายที่ดีที่สุดของหลงจิน หากสวรรค์ไม่จัดการเขา นางก็ต้องคิดหาวิธีสร้างโอกาสนั้นขึ้นมาให้จงได้ นี่เป็นข้ออ้างที่ดูฟังเข้าทีในการกำจัดหลงจิน เสี่ยวหัวเยี่ยแห่งหนานหว่า ฝังร่างกลางธารน้ำแข็งเพื่อสาวงามผู้รู้ใจ สมกับบทกวีพันปีที่ว่า ตายใต้ดอกบัวตันเป็นผี ก็ยังสำราญใจยิ่งนัก ไม่ไกลนัก หลงอันถีบตัวเหินทะยานขึ้น ถีบตัวครั้งเดียวก็ไปได้ไกลหลายจัง ยามร่อนลงก็ไร้ซึ่งซุ้มเสียงใดๆ วิชาตัวเบาสูงส่ง จนยากหาผู้ใดเทียบได้ เจิ้งชิงฮั่นก้มหน้าขุ่นคิด นางพลันตระหนักได้ว่าเหตุใดหลงจิน จึงล่วงรู้เรื่องของนางเป็นอย่างดี อาศัยวิชาตัวเบาของหลงอันที่ล้ำเลิศเช่นนี้ ใช้สอดส่องคนผู้หนึ่งนั้น ง่ายยิ่งกว่าพลิกฝ่ามือเสียอีก จวนโหเป็นมังกรซุ่มพยัคฆ์หมอบจริงๆ ขณะที่กำลังขุ่นคิดอยู่นั้น ก็ได้ยินหลงอันกลับมารายงานเจ้านาย เสี่ยวหัวเยี่ย ธารน้ำแข็งข้างหน้าไหลเชี่ยวยิ่ง ผิวน้ำแข็งแตกกระจายมาก กลางอากาศมีเหยี่ยวหิมะบินฉวัดเฉวียนจำนวนมาก ยากที่จะทะลวงผ่านได้ ต้นช้างขุยอยู่บนยอดเขา ไม่ขึ้นไปข้างบน ก็ไร้หนทางเก็บได้ หลงจินกล่าวอย่างขึงขังจริงจัง นำทางไป หลงอันมีสีหน้าลังเล ผ่านไปครู่หนึ่ง ทางข้างหน้าอันตรายยากล่วงรู้ ขอให้เสี่ยวหัวเยี่ยหยุดฝีเท้าไว้ บ่าวจะเก็บผลช้างขุยมาให้ได้เอง ไม่เป็นไร หลงจินเดินเยื้องไปข้างหน้าหลายก้าว หันมาชี้เจิ้งชิงฮั่น มีคุณหนูใหญ่ผู้เจ้าเล่ห์กลิ้งกรอกแห่งจวนคณะเสนาบดีคอยช่วยเหลือ ต่อให้สถานการณ์คับขันอันตรายเพียงใด ก็สามารถคลี่คลายได้ เจิ้งชิงฮั่นเบ้ปาก นี่นับเป็นการชมนาง หรือว่าแดกดันนางกันแน่ หลี่เฉินที่อยู่กลางท้ายสุด วิ่งกระหืดกระหอบตามมา ต้องเดินเร็วหน่อย ท้องฟ้าเริ่มมีเมฆก่อตัวอึมครึม ถ้าหิมะตกหนักขึ้นมา ต้องทำให้คนแข็งตายแน่ ยังมีหน้ามาพูดอีก คนที่เดินช้าสุดก็คือเจ้า หลี่เฉินหอบหายใจ สถานที่บ้าบออากาศพร่องหายใจก็ลำบาก ทำเอาปวดขมับตุบๆอยู่ตลอด เจิ้งชิงฮั่นหยุดฝีเท้าลง รอจนหลี่เฉินเดินเข้ามาข้างกาย ค่อยลดเสียงลง ยอดเขาชิงซือมีเหยี่ยวหิมะบินวนเวียนอยู่มาก เหยี่ยวหิมะเป็นสัตว์กินเนื้อ สายตาว่องไวเฉียบคม ทำอะไรก็ต้องระมัดระวังให้มาก ปกป้องตนเอง อย่าได้บุกโจมตีพวกมัน เพราะเหตุใด พวกมันเป็นสัตว์ที่ดุร้ายกระหายเลือด พบกับสิ่งที่เข้มแข็งกว่าตนเอง จะล้อมวงเข้าบุกโจมตี สายตาของเจิ้งชิงฮั่นเหลือบมองหลงจินที่ยืนออกไป ไม่ไกล เสริมอีกประโยค ภารกิจดีงามเช่นนี้ ย่อมต้องยกให้เป็นหน้าที่ของท่านโห หลี่เฉินเข้าใจในทันที เหยี่ยวหิมะบนยอดเขาชิงซือ มีรูปร่างใหญ่กว่าเหยี่ยวทั่วไป ปากมีจะงอยแหลมคม เมื่อมันเล็งเป้าหมายได้แล้ว ก็จะโจมตีโดยใช้จะงอยแหลมคมจิกกัด และฉีกทึ้งเนื้อหนังที่แข็งแกร่งได้อย่างง่ายดาย ลากอวัยวะภายในออกมา มุดศีรษะเข้าไปในช่องท้องของเหยื่อ ลากเอาเลือดเนื้อและกระดูกออกมาจนหมดสิ้น หลายปีก่อน เจิ้งชิงฮั่นเคยเห็นฉากนองเลือดนั้นมาก่อน เมื่อหวนคิดถึง ยามนี้ก็ยังรู้สึกผะอืดผะอมขยะแขยงอยู่ ยิ่งเดินก็ยิ่งเข้ามาใกล้ เหยี่ยวหิมะบินวนเวียนอยู่เหนือศีรษะ พวกมันบินโฉบฉวัดเฉวียนด้วยท่าทางดุร้ายน่าเกรงขามกลางอากาศ พลางส่งเสียงร้องแหลมแหบแห้งออกมา หลงจินเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย สายตาของเขาเฉียบคมดุดันแต่สงบนิ่ง มองทอดไปยังภูเขา ยืนบนธารน้ำแข็งสูงอย่างโดดเดี่ยว แผ่รังสีน่าเกรงขาม เหยี่ยวหิมะบินวนเหนือศีรษะเขา คอยกระพือปีกยั่วยุอย่างโกรธแค้น หากพริบตาหลังจากนั้น เหยี่ยวหิมะกลุ่มใหญ่ก็ว่าผ่านแท่งน้ำแข็งของผา พุ่งดิ่งลงมาอย่างรวดเร็ว เจิ้งชิงฮั่นเห็นร่างสูงของหลงจินถูกเงามืดขนาดใหญ่กลืนกินไปในพริบตา ไม่ไกลออกไปนัก กระบี่ของหลงอันก็ออกจากฝัก แต่ฝ่าสังหารเข้าไปในเงามืดนั้นไม่ได้ เหยี่ยวหิมะดุร้ายโหดเหี้ยม ตีวงกลุ่มลุมเขาไว้ เจิ้งชิงฮั่นหันไปส่งสายตาให้กับหลี่เฉิน คนทั้งสองรับมือกับเหยี่ยวหิมะไปพลางถอยกลับไปยังทางเก่า ในเวลานี้เอง ท่ามกลางเงาดำมหาศาล พลันมีประกายแสงวาบขึ้น แสงสีเขียวนั้นแผ่ขยายในระยะเวลาสั้นๆ คล้ายกับสวมเสื้อผ้าที่มีสีเขียวสดใส ให้กับยอดเขาสีเงินยวงที่เหน็บหนาว จุดที่พลังแสงยานุภาพกึกก้องกำเนิดช่องโหว่หนึ่งปรากฏขึ้น เมื่อแสงสีเขียวสลัวลงแล้วก็พุ่งทะยานขึ้นฟ้า หากเพ่งมองให้ดีแล้ว จึงพบว่านั่นเป็นกระบี่เล่มหนึ่ง สีของกระบี่กระจ่างใสดุจน้ำในบึง คมกระบี่ทรงพลังโดดเด่น หนึ่งกระบี่แยกเป็น9สายบินโฉบวนไปมากลางอากาศ เหยี่ยวหิมะที่เข้ามาใกล้ ต่างถูกฟันขาดเป็นสองท่อน ร่วงหล่นลงมาจากท้องฟ้า พลังมหาศาลที่หมื่นคนยากต้านทานได้นั้นสำแดงออกมาจากกระบี่เล่มนี้ เจิ้งชิงฮั่นชะงักไป สายตาหยุดอยู่ที่กระบี่ยาว พูดคำใดไม่ออกเนิ่นนาน นึกไม่ถึงว่ากระบี่วิเศษพันปีกลับตกมาอยู่ในมือของหลงจิน รังสีของกระบี่วิเศษตัดสลับไปมา หั่นเหล็กดุจหั่นเต้าหู้ สิ่งวิเศษอยู่ที่หนึ่งเงากระบี่มีถึง9สาย 9ร่างรวมเป็นหนึ่ง สำแดงอานุภาพออกมา9เท่าอย่างหาได้ยากยิ่ง จึงเรียกว่ากระบี่9พิฆาต ผู้ที่ใช้กระบี่จะต้องเข้าถึงกลไกสำคัญของกระบี่วิเศษ มิเช่นนั้น กระบี่วิเศษในมือก็เทียบได้กับอาวุธธรรมดาเท่านั้น ดูจากสภาพของหลงจิน คล้ายว่าคนกับกระบี่หลอมรวมเป็นหนึ่ง คงจะฝึกฝนมานานแล้ว ขณะที่กำลังครุ่นคิดอยู่นั้น เหยี่ยวหิมะที่ล้อมรอบเจิ้งชิงฮั่นบางส่วน ก็ผละบินไปทางหลงจิน เหยี่ยวหิมะพอได้เผชิญกับศัตรูที่สังหารพวกพ้องของมัน ยิ่งได้กลิ่นคาวเลือดก็ยิ่งคลุ้มคลั่งขึ้นมาดังคาด เจิ้งชิงฮั่นเงยหน้าขึ้น บนฟ้ามีเหยี่ยวหิมะบินเบียดมาทั่วทุกสารทิศ เงาร่างของพวกมันจำนวนมากบดบังแสงสว่างจากท้องฟ้าไปกว่าครึ่ง ทั้งหมดพุ่งเข้ามาโจมตีหลงจิน สถานการณ์ดุเดือดเช่นนี้ ถ้ายังไม่ไปอีกก็เลิกคิดจะปลีกตัวหนีได้เลย มุมปากของเจิ้งชิงฮั่นยกขึ้นเล็กน้อย คิดจะลงจากเขา แต่กลับได้ยินเสียงกู่ร้องดุดันดังขึ้น ที่แท้ก็เป็นหลงจินที่สังหารเหยี่ยวหิมะกลุ่มหนึ่ง แล้วก็เหินกายไล่ตามนางมา วิชาตัวเบาของเขาล้ำลึกยิ่ง พุ่งทะยานไม่กี่ครั้งก็มาหยุดอยู่เบื้องหน้านางแล้ว เจิ้งชิงฮั่น เจ้าคิดจะหนีหรือ ขณะที่พูดอยู่นั้น กระบี่ก้าวพิฆาตวาดลำแสงเจิดจ้าออกมาหลายสาย เหยี่ยวหิมะที่อยู่กลางอากาศร้องโหยหวนเสียงดัง เส้นผมปอยหนึ่งของหลงจินปลิวตามลมกระบี่ สร้างความรู้สึกสง่างามน่าเกรงขามอย่างบอกไม่ถูก เจิ้งชิงฮั่นสูดหายใจลึก ได้แต่หยุดฝีเท้า เสี่ยวหัวเยี่ยเข้าใจผิดแล้ว ข้าแค่คิดจะหาที่ปลอดภัยหลบอันตรายเท่านั้น ทางที่ดี เจ้าอย่าได้เพ่นพ่านไปไหน อยู่กับข้าจึงจะปลอดภัยที่สุด หลงจินเอ่ยเตือน ถ้ากล้าวิ่งเพ่นพ่านอีก อย่าได้โทษที่กระบี่ข้าไร้ตา ดูแล้วหลงจินคงจะคาดเดาความคิดของนางได้ เจิ้งชิงฮั่นได้แต่ใช้นิ่งสยบความเคลื่อนไหว รั้งอยู่ข้างกายเขา เหยี่ยวหิมะบินวนหาโอกาส พุ่งลงจากฟ้ามาเป็นฝูง เจิ้งชิงฮั่นใช้กระบี่รับมือ ภายใต้พลังกระบี่ โลหิตของเหยี่ยวหิมะสาดกระจายไปทั่ว ครึ่งชั่วยามให้หลัง ใบหน้าและมือของเจิ้งชิงฮั่นก็เปรอะเปื้อนไปด้วยคราบโลหิต กระนั้นยิ่งเข่นฆ่าสังหารมากเท่าไร ความดุร้ายของเหยี่ยวหิมะก็ยิ่งเพิ่มพูนขึ้น สงครามดุเดือดที่ไร้จุดสิ้นสุด กินเรี่ยวแรงคนไปจนหมดสิ้น หน้าผากของเจิ้งชิงฮั่นมีเหงื่อไหลโซม เผชิญหน้ากับเหยี่ยวหิมะกลุ่มแล้วกลุ่มเล่า ตายไปกลุ่มหนึ่ง ก็มีอีกกลุ่มหนึ่งเข้ามาโจมตี ใจก็ตื่นตระหนกลนลานขึ้น เพียงแต่ในยามนี้ไม่ไกลนัก กลับมีเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดดังขึ้น เจิ้งชิงฮั่นหันไปมอง ตกใจจนหน้าถอดสี เมื่อเห็นหลี่เฉินถูกเหยี่ยวหิมะฉีกถึงแผ่นหลัง จนเกิดเป็นแผลลึกถึงกระดูกดูน่ากลัว เจิ้งชิงฮั่นทั้งโกรธทั้งตกใจ กระบี่บินออกจากมือ พุ่งเข้าหาเหยี่ยวหิมะข้างกายหลี่เฉิน หลังจากร้องโหยหวน 2-3 ครั้ง มันก็ถูกฟันฉับขาดเป็นสองท่อน เหยี่ยวหิมะไม่ยอมแพ้ กุ้มลุมกันมาโจมตีเจิ้งชิงฮั่น เนื่องจากในมือไร้ซึ่งกระบี่คม เจิ้งชิงฮั่นจึงรีบฟาดฝ่ามือ10 กว่าฝ่ามือออกมา กำลังภายในฟาดใส่เหยี่ยวหิมะจนเลือดเนื้อปลิวว่อน แต่นางกลับไม่ทันระวังช่องว่างที่เปิดโล่งทางด้านหลัง เหยี่ยวหิมะเจ้าเล่ห์หาโอกาสรอโจมตีทางด้านหลัง นางไม่ทันตั้งตัวก็รู้สึกปวดแปลบที่ข้อเท้า เมื่อหันกายไปมองก็พบว่าจะงอยแข็งของเหยี่ยวหิมะกำลังจิกกัดลงที่ข้อเท้าของนางแน่นไม่ยอมปล่อย เดียรฉาน10 นิ้วของเจิ้งชิงฮั่นขยุ้มหัวเหยี่ยวหิมะ โคจรกำลังภายใน บีบหัวมันจนแหลกเละ เหยี่ยวหิมะไม่ใช่สัตว์มีเมตตา ก่อนตายยังไม่วายจิกกัดอย่างแรงจนข้อเท้าของเจิ้งชิงฮั่นเจ็บปวดสุดขีด นางยอบตัวลงกับพื้น ข้อเท้าเปรอะเปื้อนไปด้วยเนื้อเลือด ทั้งร่างเต็มไปด้วยเหงื่อ เหยี่ยวหิมะตัวอื่นไหนเลยจะปล่อยโอกาสงามเช่นนี้ไปได้ รวมกลุ่มกันถลาลงมาหานาง ร่างที่กึ่งคุกเข่าของเจิ้งชิงฮั่นโอนเอนตามลม ใช้แรงทั้งหมดฟาดลมฝ่ามือออกมา ซัดเหยี่ยวหิมะกลุ่มด้านหน้ากระจาย แต่เหยี่ยวหิมะกลุ่มด้านหลังกลับไม่ลดแรงมุ่งมานะ ยังคงโฉบเข้าโจมตีนาง เจิ้งชิงฮั่นกัดฟันแน่น ยามออกแรงอีกครั้ง พละกำลังก็ลดถอยไป 5-6 ส่วนเพราะความเหนื่อยล้า ยากจะต้านทานฝูงแรงที่ถาโถมเข้ามาอย่างดุร้ายได้ เห็นอยู่ว่ากรงเล็บแหลมคมดุจใบมีดของเหยี่ยวหิมะ ใกล้จะตะครุบนางแล้ว เบื้องหน้ากลับมีแสงสีเขียวสาดประกายเป็นรังสีกระบี่เก้าพิฆาตโอบล้อมรอบตัวนาง บุรุษข้างกายร่อนลงคล้ายจันทรากลางหมู่เมฆ ผนึกกลายเป็นลูกไฟเจิดจ้าท่ามกลางเงาแสงสีเขียว ในระยะเวลาสั้นๆ เก้ากระบี่ได้ทะลวงออก ผาน้ำแข็งบังเกิดสายฟ้าคำราม พลังมหาศาลไม่อาจต้านทานได้ว่าผ่านยอดเขา ฝูงเหยี่ยวหิมะร่วงพลูตกจากฟ้า เจิ้งชิงฮั่นมองบุรุษข้างกายนาง เสี่ยวหัวเยี่ยแห่งหนานหว่านหลงจิน สายตาของเขาไม่มีความมุ่งร้ายเหมือนยามปกติ กลับดูน่าเกรงขามเปี่ยมอานุภาพ ก่อนหน้าเจิ้งชิงฮั่นนึกอยากให้หลงจินดับดิ้นบนยอดเขาชิงซือ จนกระทั่งตอนนี้ ยามคับขันค่อยประจักษ์ถึงเพลงกระบี่ล้ำเลิศของหลงจิน นางกลืนความขมขื่นลงไป สูดอากาศบริสุทธิ์เข้าร่างก่อนจะเคลื่อนกายไปหาหลี่เฉิน เพิ่งขยับตัวก็ได้ยินเสียงกระดูกลั่นดังกึกกึก ค่อยรู้ว่าข้อเท้าถูกเหยี่ยวหิมะทำให้หักเสียแล้ว นางสะกดกลั้นเสียงร้องไว้ คุกเข่ากับพื้นดังตุบไม่เคลื่อนไหวอีก หลงอันรายงาน อาการบาดเจ็บของหลี่เฉินสาหัสนัก หากรักษาไม่ทันท่วงที คงจะอยู่ได้ไม่เกิน2 วัน เจ้าส่งหลี่เฉินลงเขาไปรักษา ไม่ได้เด็ดขาด หากบ่าวลงเขาไป ก็ไม่มีใครคอยดูแลอยู่ข้างกายท่าน มีคุณหนูใหญ่ของโจรอัครเสนาบดีอยู่เป็นเพื่อน ไม่มีทางเกิดเรื่องได้ เจิ้งชิงฮั่นเงยหน้าขึ้น กระดูกข้อเท้าของข้าหัก กระทั่งเดินก็ยังเดินไม่ไหว หลงจินเดินเข้ามา นั่งยองๆตรงเบื้องหน้าหญิงสาว ฉีกแถบผ้าผืนหนึ่งออกจากร่าง พันข้อเท้าให้นาง เจ้าไม่ใช่สตรีธรรมดา ย่อมต้องอดทนได้แน่ น้ำเสียงของเขาหนักแน่นไม่เหลือช่องให้ปฏิเสธ เจิ้งชิงฮั่นกล่าวตามจริง ทนเจ็บ ข้าทนได้ แต่เดินกลับเดินไม่ไหว ไม่เป็นไร หลงจินผูกผ้าเสร็จแล้วก็ย่อตัวแบกนางขึ้น ข้าจะต้องเอาผลช้างขุยมาให้ได้ เห็นเจ้าชำนาญรู้ทางดี จะต้องเคยมายอดเขาชิงซือแน่ หากไม่สามารถเดินได้ คอยชี้ทางอยู่บนหลังคาก็พอ เมื่อพูดมาถึงขั้นนี้ เจิ้งชิงฮั่นก็จนปัญญา ได้แต่เกาะอยู่บนหลังเขาอย่างว่าง่าย บนเขาชิงซือ หน้าผาน้ำแข็งตั้งตระหง่านสูงเสียดฟ้า ทางเดินบนผาลาดชัน ระหว่างสันเขากับหน้าผา มีธารน้ำแข็งกระจัดกระจายไปทั่ว ปรากฏเงาร่างสูงใหญ่ของหลงจิน ที่แบกเจิ้งชิงฮั่นเอาไว้บนหลัง เขาเดินไปท่ามกลางธารน้ำแข็งสีขาวเวิ้งว้าง หลอมรวมเป็นหนึ่งกับผืนฟ้าและผืนดินอันหนาวเหน็บ หลงจินพลันเอ่ย ข้อเท้าเจ็บมากหรือไม่ ท่านก็ลองหักกระดูกตัวเองดู ก็จะรู้ได้ว่าเจ็บหรือไม่ เมื่อฟังเขากลับไม่โกรธ เพียงกล่าว กระดูกหักก็ดีเหมือนกัน เจ้าจะได้ไม่มีใจที่คิดเป็นอื่นแอบแฝงอีก เจิ้งชิงฮั่นใจเต้นแรงทันใด เข้าใจความในในคำพูดเขาชัดเจน ใจที่คิดจะเล่นงานเขาได้ถูกมองออกตั้งแต่แรก เรื่องมาถึงขั้นนี้ก็ได้แต่ช่วยเหลือเขาอีกแรง ถ้าเขาเป็นอะไรขึ้นมา ด้วยกระดูกข้อเท้าที่หัก นางก็คงต้องคลานลงจากยอดเขาไป หลงจินถาม ข้างหน้ายังมีสิ่งใดที่เป็นอันตรายอีกหรือไม่ ที่ยอดเขาชิงซือจะมีหิมะตกหนักไม่หยุดทั้งปี หิมะที่เพิ่งตกกับหิมะที่ทับถมเป็นชั้นนั้นไม่มั่นคงยิ่ง ลมพัดฝนตก หรือกระทั่งการตะโกนเสียงดัง ก็สามารถทำให้หิมะถล่มได้ หากหิมะถล่มก็จะกินอาณาเขตกว้างขวาง ต่อให้ท่านวรยุทธ์สูงส่งเพียงใด ก็ยากจะหลบหนีได้ เพราะหิมะถล่มลงมาอย่างรวดเร็ว จนไม่มีเวลาตั้งตัว ใบหน้าของหลงจินไร้แววหวาดกลัว เขาถามอย่างสุขุม ถ้าพบหิมะถล่มควรทำอย่างไร ตามสัญชาตญาณแล้วควรจะวิ่งลงจากเขา เจิ้งชิงฮั่นระลึกจากความทรงจำ แต่ว่าวิ่งลงไปข้างล่างกลับอันตรายยิ่ง จะถูกน้ำแข็งหิมะกลบฝังเอาได้ ถ้าหลบไปด้านข้าง บางทีอาจจะหลบหิมะถล่มได้ ใช่ ที่นี่มีหิมะถล่มบ่อยครั้งหรือไม่ ยอดเขาชิงซือ เป็นภูเขาที่มีหิมะกองสะสม หิมะถล่มพบเห็นได้บ่อยครั้งอย่างยิ่ง หลงจินฟังแล้วกลับเอ่ย เจ้าช่างรอบรู้กว้างขวาง กระทั่งหิมะถล่มบนยอดเขาชิงซือก็เคยพบเห็น แซงเป็นคนปัญญาอ่อนมา10 กว่าปี คิดวางแผนใหญ่อันใดอยู่หรือไม่ ทอดสายตามองไปเห็นแต่ขุนนางโฉดวางอำนาจ ปัญญาชนเสื่อมคุณธรรม สังคมล่มสลาย ข้าก็แค่วางตัวสงบเสงี่ยม แซงโง่เพื่อเอาชีวิตรอด ท่ามกลางโลกอันโหดร้ายเช่นนี้ ไม่ได้มีความคิดอื่นใด ความทุ่มเทของเจ้า แค่ใช้เอาชีวิตรอดนั้น นับว่าเสียเปล่าโดยแท้ หากใช้สำหรับก่อกบฏ ค่อยนับว่าเหมาะสมหน่อย เมื่อได้ฟังเจิ้งชิงฮั่นร่างพลันแข็งค้าง ถ้าท่านอัครเสนาบดีรู้ว่าบุตรสาวสายตรงที่ถูกเขาทิ้งไว้ในเรือนด้านหลังจวน เป็นคนที่ซ่อนความสามารถลึกล้ำไว้ ไม่รู้ว่าเขาจะคิดเช่นไรกัน ฟังเขาพูดจบ เจิ้งชิงฮั่นก็ไม่เอ่ยให้มากความเพียงกล่าว เดินอีก2ชั่วยามก็จะถึงยอดเขาสูงสุดของภูเขาน้ำแข็งแล้ว ท่านยังคงเก็บแรงรักษาชีวิตไว้เถอะ หิมะถล่มฝังคนเป็นเรื่องที่พบเห็นได้บ่อยมาก ถ้าไม่สามารถทะลวงออกจากกองหิมะได้ ภายในครึ่งชั่วยาม ก็จะมีแต่ตายกับตายเท่านั้น2ชั่วยามนานเกินไป ต้องรวดเร็วกว่านี้จึงจะสำเร็จ ขณะที่พูดอยู่นั้น หลงจินก็โคจรพลังขึ้น แบกเจิ้งชิงฮั่นลอยข้ามธารน้ำแข็ง ทุกครั้งที่พบทิวน้ำแข็งขวางทาง ก็จะถีบตัวเลาะเลี้ยวทะยานขึ้น ร่อนลงตามแนวเขาอย่างรวดเร็ว เจิ้งชิงฮั่นได้ยินแต่เสียงลมแล่นหวือผ่านหู ท่ามกลางอากาศเหน็บหนาว หลงจินทะยานไปอย่างง่ายดาย ลดทอนระยะเวลาเดินทางไปได้ครึ่งหนึ่ง กระทั่งเจิ้งชิงฮั่นสังเกตดูตำแหน่งอย่างละเอียด ก็พบว่าเวลานี้ได้ขึ้นมาถึงบนยอดเขาน้ำแข็งแล้ว เมื่อยืนอยู่บนเขาสูง แหงนหน้าขึ้นมองเห็นเมฆเป็นสีเทามืดมัว หูแว่วได้ยินเสียงหมู่นกการ้องสูงๆต่ำๆ สลับกันอันเป็นสัญญาณเตือนภัยว่าจะมีหิมะถล่ม กลับไปตอนนี้ยังทันอยู่ หากรอจนหิมะถล่ม ทางท่านและข้าจะเป็นหรือตาย ก็ต้องตามแต่สวรรค์ลิขิตแล้ว ยังไม่ได้ผลช้างขุย ข้าไม่มีทางลงจากเขา เจิ้งชิงฮั่นลอบคิดว่า เขาช่างเป็นคนงมงายในรักยิ่ง เพื่อสตรีคนเดียว กระทั่งชีวิตก็มอบให้ได้ เสียดายที่นี่เลือดของนาง ยังไม่ได้ชำระ ก็ต้องลงไปเป็นเพื่อนเขาในปรโลกแล้ว ขโมยไก่ไม่สำเร็จ ซ้ำยังเสียข้าวสารไปอีกด้วยอย่างแท้จริง เจิ้งชิงฮั่นกัดฟันกรอด ฝ่าหิมะถล่มไปได้ ก็สามารถขึ้นไปถึงยอดเขาได้ผลช้างขุย ดังที่ท่านต้องการ หลงจินกำลังจะตอบกลับ หากก็ได้ยินเสียงคลืนดังมาจากยอดเขา ชั้นหิมะพังทลายลง กองหิมะที่ซ้อนทับ ไหลทะลักลงมาตามสันเขา ถล่มรวดเร็ว ไม่อาจต้านทานได้ ยังไม่ทันได้ขบคิด ก็บรรลุมาถึงตรงหน้าแล้ว เจิ้งชิงฮั่นตะโกนเสียงดัง รีบหมอบลง โน้มตัวไปข้างหน้า สองมือปิดหน้าไว้ หิมะถล่มกินพื้นที่กว้าง ยังไม่ทันได้หนี คนทั้งสองก็ถูกฝังอยู่ใต้กองหิมะแล้ว